สวัสดีเต๊ยเต๊ย มื้อนี้มาส่งของ อันนี้อยู่บ้าน บ้านอิหยังก็โนนหินลาด ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ แม่ ป๊าด นอนเตะ คือเอามดลูกเข้าอู่ดีแท้วะ <laughs> แม่หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า มา โอ้ย นั่น มื้อนี้อีแม่ลาวเอา โอ้ย ตก น้ำมันสี่กษัตริย์พรีมาออยล์ แล้วก็แคปซูล G2 หนึ่งกล่อง ฮะ เป็น 1,200 บวก 950 เป็นเท่าไหร่แม่ เว้ย 1,200 บวก 950 เป็นเท่าไหร่ เอ้า หนูคือปึกแท้ เป็นเท่าไหร่ฮึ 1,200 บวก 950 เป็น 2,150 อันนี้อีหล่าแถมให้เด้อ สบู่ แกะแถมจนสิเบิดแล้วหนู มื้อนี้พ่อผู้ใดก็แถมเบิด เอาไว้สิก็บ่เป็นหยังเนาะ มาส่งของบ้านลาวเนี่ย มากมาก อันนี้ อันผักแป้น หนูก็บ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นอันเดียวกันบ่กับกุยช่าย มันสิเดียวกันบ่ก็บ่รู้ แต่ว่าผักแป้นส่วนมากเขาก็ แม่ อันเดียวกันกับกินกับผัดไทยอยู่แม่นบ่
เออ ผักแนวนี้มันเข้า อันเขาก็เป็น เขาใช้ได้ซุอย่าง
แม่นบ่ แม่นอันเดียวกันกับกิน เออ น่าจะแม่นอันเดียวกันอยู่ดอกเนาะ หนูก็บ่ค่อยฮู้ปานใด แต่ว่าส่วนมากฮู้แต่ว่าผักแป้นที่นิยม ที่ เออ แม่น ที่นิยมก็คือเขาเจ้ามักสิเอาไปเฮ็ดงานแฮนด์เมดนะคะ ก็คือคั้นส้มนะคะ หาลางเทื่อก็ฟูดเมด หาลางเทื่อก็แฮนด์เมด แล้วแต่นะคะ <laughs> อันนี้ผักแป้นนะคะ ส่วนอันนี้ไหนะคะ ย้านพวกเจ้าบ่รู้ อันนี้ก็ อันนี้แนวหนีผีปอบ สมัยโบราณคันปอบมาบ้าน บ่ต้องแล่นไปไสค่ะ แล่นลงโอ่ง ใบเดียวแล่นได้สี่ห้าคนพุ้นน่ะ เอาอีหลี นี่ เท่แท้แม่ อีหยังเนี่ย อันนี้เจดีย์ติบข้าว <laughs> บักทองขาแม่ ติบใดนี่แม่ ที่มันขาแม่
มดจังวะ
อ๋อ มด
นี่มดนี่ นี่ อัน
โอ้ เจดีย์ติบข้าว ติบใดนี่ขาแม่นี่แม่
ติบน้อย
ติบน้อยข้างบน เออ นะ <laughs> บักทองขาแม่ เอาแล้วก็คิดได้เนาะ นี่แหละภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะพี่น้องจ๋า สุดยอดอีหลี ป้องกันมดบ่ให้มันมาขึ้น ก็มันสิบ่ขึ้นนะ มันสูง มันขี้คร้านปีนเนาะ บ่แม่น ต้องใส่น้ำซั่นดอก แม่ ไปกันเด้อ สวัสดีจ้า เอ สวัสดีจ้า ได้เงินแล้วก็ไป บ๊ายบาย บักหล่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ